ย้อนเหตุการณ์ดีดนิ้ว Avengers Infinity War ใครกันแน่ผิดที่สุด Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์เหมือนเดิมครับ เรากลับมาพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์ครับ สามารถติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ YouTube Major Group นะครับ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ อีเวนท์ที่เรียกได้ว่าการดีดนิ้วในหนังชุด Avengers เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ระดับประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์เลยนะครับ และยังคงส่งผลมาถึงจักรวาลมาเวลในปัจจุบัน การตัดสินใจให้ตัวละคร Thanos ทำแบบเดียวกับหนังสือการ์ตูน ใช้พลังของอัญมณีในการทำให้สิ่งมีชีวิตหายไปครึ่งจักรวาลเนี่ยถือว่าเป็นความกล้าหาญของทีมสร้างจากมาเวลอย่างแท้จริงครับ จนกลายเป็นการต่อยอดเปิดเรื่องราวในส่วนจักรวาลคู่ขนานที่น่าจะเป็นพื้นฐานของหนังของมาเวลในอนาคตข้างหน้านี้ครับถึงปัจจุบันนะครับผลกระทบของการดีดนิ้วเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องราวสำคัญในจักรวาลมาเวลครับแม้ว่ามนุษย์จะกลับมาจากการดีดนิ้วแล้วทั้งหมดนะครับแต่ผลกระทบนั้นก็ยังต่อเนื่องมาและมันจะเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่อง The Eternals ด้วยครับจากประเด็นของการดีดนิ้วนะครับยังมีแง่มุมที่หลากหลายโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าซูเปอร์ฮีโร่คนไหนกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของคนดูหลายๆคนเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดคงจะไม่เกิดขึ้นครับถ้า Star-Lord ไม่หุนหันพลันแล่นตอนที่ทุกคนช่วยกันตรึง Thanos เอาไว้ได้สำเร็จแล้วแต่ Star-Lord นั้นไปสติหลุดหลังจากที่รู้ว่ากาโมราเสียชีวิตไปแล้วครับจนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้วก็ทำให้ทุกคนไม่สามารถควบคุม Thanos ได้หลังจากนั้นครับในขณะเดียวกันก็มีหลายคนครับที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นทอมากกว่าครับที่ผิดพลาดจากการสังหาร Thanos ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจังหวะที่ทอเหวี่ยงขวานสตอร์มเบรกเกอร์ไปเนี่ยแกพลาดเป้าที่มันไม่โดนกลางหน้าผาก Thanos หรือว่าแกตั้งใจจะไม่ให้ Thanos ตายในทันทีกันแน่จนสุดท้ายทำให้ Thanos ดีดนิ้วสำเร็จครับล่าสุดผู้กำกับจากหนังเรื่อง The Marvels มีมุมมองกับฉากระดับประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์ฉากนี้ว่าจริงๆแล้วคนที่ควรจะรับผิดชอบในฉากนี้คือกัปตันอเมริกามากกว่าครับในมุมมองของนายดาคอสตานะครับผู้กำกับ The Marvels เนี่ยบอกว่ากัปตันอเมริกามีโอกาสที่จะทำลาย Mind Stone ที่ติดอยู่บนหน้าผากของวิชั่นแต่เลือกจะไม่ทำเพราะคิดว่าตัวเองจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับแต่สุดท้ายแผนการก็ไม่สำเร็จครับหาก Mind Stone ถูกทำลายทิ้งจริงแต่สายเกินไปซะแล้วครับเพราะ Thanos สามารถใช้ Time Stone ย้อนเวลากลับเอา Mind Stone มาใช้ได้จนดีดนิ้วได้สำเร็จครับผู้กำกับนายดาคอสตามองว่างานนี้กัปตันอเมริกาต้องรับผิดชอบไปเต็มๆเลยครับที่ไม่ยอมแลกชีวิตหรือว่า trade life จนทำให้เสียเรื่องกันไปหมดซึ่งเธอเชื่อว่าจะมีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆในจักรวาลหลายคนที่ยอมจะฆ่าวิชั่นเพื่อขัดขวาง Thanos อย่างแน่นอน ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวละครตัวไหนจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยสุดท้าย Thanos ก็คงจะดีดนิ้วได้สำเร็จอยู่ดีแหละครับอย่างที่ดร.สเตรนจ์บอกเอาไว้ในหนังครับว่ามันมีความเป็นไปได้ถึงสิบสี่ล้านรูปแบบซึ่งสุดท้ายแล้ว Thanos ก็จะสามารถดีดนิ้วได้สำเร็จครับและมีเพียงความเป็นไปได้เดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์ทั้งหมดครับดังนั้นแล้วทั้งหมดนี้จึงไม่น่าจะเป็นความผิดของใครคนใดคนหนึ่งครับแต่ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้ด้วยกันทั้งสิ้น หลังจากนี้ไปผมว่าเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์เอาไว้ทำนองนี้ดีกว่าครับ เราจะได้ไม่โทษทอไม่โทษสตาร์ลอร์ดหรือแม้แต่ไม่โทษกัปตันอเมริกานะครับที่เป็นต้นเหตุทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่แหละครับ เรื่องราวที่เป็นความเห็นซึ่งเกี่ยวข้องกับ Marvel Cinematic Universe และเป็นเรื่องราวซึ่งจะเกี่ยวโยงไปใน Marvel Cinematic Universe ในอนาคตข้างหน้านี้ครับ อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวข่าวคราว หรือว่าเรื่องราวประเด็นที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์แบบนี้แล้วก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ